ปี สองพันสามสิบ พระอาทิตย์จะนอนหลับ โลกจะเกิดยุคน้ำแข็งขนาดเล็ก ไม่ว่าจะในภาพยนตร์หรือนวนิยาย คำทำนายวันโลกาวินาศล้วนได้ยินได้ฟังในชีวิตประจำวันเสมอ ทั้งสาเหตุจากภาวะโลกร้อน การแพร่กระจายของไวรัส ภูเขาไฟระเบิด สารพัดสาเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้เสมอ และตอนนี้นักวิทยาศาสตร์เตือนว่ายุคน้ำแข็งขนาดเล็ก ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อโลกในครั้งนี้จะเป็นจริง มีการศึกษาชิ้นใหม่ชี้ออกมาแล้วว่า นักวิทยาศาสตร์ได้พบวิธีการทำนายรอบดวงอาทิตย์ และเตือนทุกคนอย่างจริงจังระหว่างรอบแสงอาทิตย์ในปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันสามสิบ จะทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Maunder Minimum ซึ่งในปี หนึ่งหกสี่หก ถึง หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า เคยเกิดขึ้นมาแล้ว มันถูกเรียกว่ายุคน้ำแข็งขนาดเล็ก และยังทำให้แม่น้ำเทมในกรุงลอนดอนกลายเป็นน้ำแข็งทั้งหมด ในปัจจุบันนี้เทคโนโลยีสมัยใหม่สามารถทำนายรอบดวงอาทิตย์ได้อย่างแม่นยำว่าในรอบ สิบเอ็ด ปี แต่เกิดการเปลี่ยนแปลงบนดวงอาทิตย์ ภาพนี้เมื่อถึงรอบที่ ยี่สิบหก ของรอบดวงอาทิตย์ ปี สองพันสามสิบ ถึง สองพันสี่สิบ คลื่นสองคลื่นนี้จะช่วยลดปัญหาทั้งหมดที่เกิดจากภาวะโลกร้อนได้อย่างสมบูรณ์แบบ ผู้คนต่างพากันสนอกสนใจว่าทำไมนักวิทยาศาสตร์ถึงได้สามารถคาดการณ์ได้แม่นขนาดนั้น นักวิทยาศาสตร์ professor บอกว่าเพียงแค่คลื่นสองคลื่นนี้รวมตัวกันเทียบกับรอบของดวงอาทิตย์ในปัจจุบันก็สามารถทำนายรอบอนาคตได้ถูกต้องถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ วาเลนติน่าและเพื่อนร่วมงานของเธอ วิเคราะห์ข้อมูลโดยการสังเกตและนำมาพยากรณ์ คำสรุปสุดท้ายทำให้ผู้คนต่างเป็นกังวล อย่าลืมถ้าเกิดคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กับกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆได้ในทุกวันพุธและวันเสาร์นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ